สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยเป็นวันอาทิตย์เนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ช่วงนี้ก็อากาศเย็นๆแล้วเนาะใส่เสื้อตัวใหญ่ๆหน่อยนะคะ ตื่นเช้ามาอากาศเย็นเนาะเดี๋ยวไม่สบายเนาะสายๆมาก็แดดออกนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ช่วงนี้วรดาก็เน้นเป็นเสื้อผ้าแปรรูปมานะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องละเลือกเลยนะคะ ท่านชอบผืนไหนทักทายกันเข้ามานะคะเสื้อผ้าแปรรูปก็มีมาเรื่อยๆนะคะ ตัดเสริมเสริมมาเรื่อยๆเนาะหากท่านอยากได้พื้นไหนก็ทักทายมาวรดาก็ลดหลั่นลดหลั่นให้ท่านอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ สินค้าทุกอย่างมารอบไหนก็ลบรอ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 บนั้นนะคะลดทุกรอบนะคะ ขอให้ท่านฟังราคานะคะวรดาก็จัดเซลล์จัดโปรให้อยู่ตลอดนะคะ วันนี้เช่นกันนะคะวรดาก็จะมารีวิวผ้าอัดกาวอย่างดีนะคะ เป็นเสื้อผ้าคามแท้สกลนครของเรานะคะ จัดโปรให้อีกแล้วนะคะ โปรซุปเปอร์โปร double โปรนะคะก็ช่วงนี้ก็มีงานโอท็อปจากหาดใหญ่มาสกลนครนะคะ สินค้าก็มีมากมายหลายอย่างนะคะ คนก็ไปเที่ยวไปช็อปกันนะคะ บางคนก็ซื้อบางคนก็ไปชมนะคะ เพราะว่าเศรษฐกิจก็ไม่เท่าไหร่ค่ะ ทุกวันนี้ในสกลนครก็เงียบเหงาเนาะผ้าคามเราก็รู้สึกจะอืดๆตัวทั้งๆที่เราขายถูกมากๆแล้วนะคะ ทุกวันนี้ขายถูกจนแทบจะอยู่ไม่ได้เนาะแม่กี่ทอบางคนเลิกทอผ้านะคะเพราะอยู่ไม่ได้ไปไม่รอดเนาะ อย่างเช่นร้านวรดานี่ก็พยายามลดลดลดให้ท่านตลอดนะคะ หากท่านอยากได้สินค้าอันไหนทักทายมานะคะ พูดคุยกันให้ชัดเจนเหมือนกับคนที่อยากซื้อนะคะพอพูดพูดทิ้งไว้ทิ้งไว้เราก็ไม่รู้ว่าจะหาอะไรให้ท่านนะคะ ขอให้ท่านพูดแล้วก็ดูในวิดีโอเป็นหลักนะคะ ในคลิปนี้เป็นเสื้อผ้าคามอัดกาวจะลดราคาจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้เลยนะคะ วันนี้สตาร์ทนะคะ เป็นเสื้อตัวนี้นะคะ ผ้าอัดกาวอย่างดีเลยนะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่อัดกาวอย่างดีตัดในราคามิตรภาพเลยนะคะ วันนี้เรามาให้ท่านเลยนะคะ ปกติตัวนี้ขายพันแปดลดอยู่พันสองแต่เราให้ท่าน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ หากท่านใดสนใจทักมานะคะ ตัวนี้อกสี่สิบนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจทักมาเลยอกสี่สิบนะคะ ตัวนี้อกสี่สิบเป็นเสื้อผ้าคามแท้สกลนคร ให้ท่านนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะวรดาเอาพออยู่ได้นะคะ สินค้าของเราเป็นคามแท้สกลนครแน่นอนค่ะ สินค้าทุกอย่างเราชัดเจนนะคะ พร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านหากท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ ผ้าของเรามีจริงพร้อมขายแน่นอนนะคะ เรายินดีที่จะบริการท่านนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย อกสี่สิบนะคะ มีอยู่สองตัวนะคะ ตัวนี้อกสี่สิบเอ็ดนะคะ เกินกันนิดนึงนะคะ หากท่านใดสนใจทักทายนะคะ หรือจะใส่ร่วมกันก็ได้ เพราะผ้าของมันยืดหยุ่นได้นะคะ แล้วก็ใส่รวมนิดนึงไม่เป็นไรนะคะ เสื้อผ้าของเราก็จัดโปรให้ท่านนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นจาก หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ เราจัดชิวๆให้ท่านค่าส่งเหมือนเดิมรอบละห้าสิบบาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านอยากได้สินค้าดีๆขอทักทายมาเนาะผ้าคามเป็นสมบัติของคนชาวภาคอีสานนะคะ ที่ทอขึ้นมานะคะ เป็นสินค้าประจำ พื้นถิ่นจังหวัดสกลนครเลยนะคะ ท่านใดที่ใส่แล้วก็จะมีความอบอุ่นเหมือนกับเราได้อยู่พื้นที่ของเราเองนะคะ ผ่านไปแล้วสองตัวนะคะ แล้วจะมาตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะวรดาก็จะมาจัดโปรให้ท่านซุปเปอร์โปรอีกนะคะ ตัวนี้ก็เป็นผ้าคามเหมือนกันนะคะ ผ้าคามสวยใส่สบาย ตัวนี้อกสี่สิบเป็นแขนกระดิ่งนะคะวรดาก็อยากจัดโปรให้ท่านเหมือนกันนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ หากท่านใดสนใจทักมานะคะ อันไหนที่ลดหลั่นได้วรดาก็ลดหลั่นจัดโปรให้ท่านอยู่แล้วนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ อันนี้อกสี่สิบแขนกระดิ่งเป็นผ้าคามแท้อัดกาวเหมือนกันนะคะ อัดกาวเรียบร้อยตัดด้วยงานฝีมือนะคะ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ ทักทายมานะคะ สินค้าของเราโอเคทุกผืนนะคะวรดาอาจจะเคยเอาขึ้นมารีวิวแล้วก็มีนะคะ แต่พื้นไหนที่ขายแล้ววรดาก็จะตัดออกไปเลยนะคะ โอเค อันนี้เป็นผ้าดักแด้นะคะ เป็นผ้าดักแด้ใยไหมนะคะ อันนี้อกสี่สิบเหมือนสี่สิบสอง สี่สิบเอ็ดนะคะ ตัวนี้วรดาก็มาแบ่งปันท่านเป็นผ้าดักแด้ใยไหมใส่สบายอัดกาวเรียบร้อย อันนี้วรดาก็มาแบ่งปันจัดให้ท่านนะคะ หนึ่งพัน บาทท่านใดสนใจนะคะ ทักมาเลยนะคะ ผ้าของเราสวยเนื้อดีมีคุณภาพนะคะ ผ้าแท้แน่นอนนะคะ ไม่ใช่แบบว่าผ้าที่เป็นใยนุ่นนะคะ เป็นผ้าแท้เลยนะคะ สวยค่ะ หนึ่งพัน บาทนะคะ อกสี่สิบเอ็ดนะคะ ตัวนี้ แล้วเราจะเอามาสองตัวนี้ลดพิเศษให้ท่านนะคะ ตัวนี้เพราะว่ามันเป็นผ้าเหลือผืนเล็กวรดาเลยเอาไปตัด อันนี้กับอันนี้ผ้าไม้เดียวกันเห็นไหมคะ ที่วรดาใส่อยู่นะคะ สวยใส่สบาย อันนี้อัดนะคะ อัดกาวตัดทรงนี้นะคะชนจิรดาสวยนี่ค่ะ ที่วรดาใส่อกผ้าไม้เดียวกันนะคะ อันนี้วรดาขายไม่ได้กำไรได้แต่ค่าตัดนะคะ เก้าร้อย บาทกับผ้านะคะนี่อกสามสิบแปดนะคะ ตัวนี้นะคะสามสิบแปดนะคะ แต่วรดาขอเรียนนะคะ สินค้าที่เราลดเราโปรแล้วคืนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้นะคะ ถ้าท่านใส่ไม่ได้ก็แก้ไขเองนะคะ เพราะเราไม่รับเปลี่ยนคืนนะคะ อันนี้เก้าร้อยบาทนะคะ วรดาจัดโปรให้สุดๆเลยนะคะ สวยอกสามสิบแปดหรือสามสิบหกก็ใส่ได้ แต่เป็นทรงจิตรดาหาที่ไหนไม่มีนะคะ ราคานี้วรดามาแบ่งปันให้ท่านนะคะ เก้าร้อยบาทจ้า แล้วเรามาอีกตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นสวยมากนะคะ อกสามสิบหกนะคะนี่ค่ะ อันนี้เป็นผ้าไหมนะคะ แต่เรียกเป็นไหมฝักหลอกนะคะ ตัวนี้ไหมฝักหลอกนี่ค่ะ มันจะยุ่ยๆนิดนึงใส่ดีๆนะคะ นิ่ม เพราะว่าวรดาซื้อมาไว้นานๆแล้วนะคะ ผ้าก็เลยไม่รู้จะไปทำอะไร เพราะว่าผืนมันเล็กก็เลยเอามาตัดนะคะ อันนี้ก็จัดโปรให้ท่านเก้าร้อยบาทนะคะ เป็นไหมฝักหลอกนะคะ สวยให้เลยนะคะ เก้าร้อยบาท เพราะเราอยากหมุนเงินเนาะ ช่วงนี้ก็อืดมาก เศรษฐกิจก็อืด คนก็อืดนะคะ อืดขึ้น อืดขึ้นค่ะ สวยค่ะ ใส่ผ้าไทยสบายๆเลยนะคะ ใส่สวยมากเลยนะคะ อย่างวรดาก็วันที่สิบหกเดือนนี้นะคะ จะมีงานมงคลนะคะ คือลูกสาวแต่งงานก็เอาเป็นผ้าไทยนี่แหละค่ะ ไปตัดเป็นผ้าคามของเรานะคะ เดี๋ยววรดาจะมาใส่โชว์ให้ท่านนะคะ ใส่ผ้าไทยแล้วได้อุดหนุนคนไทยด้วยนะคะ โอเค แล้วก็มาตัวนี้อีกนะคะ ตัวนี้เป็นเสื้อคลุมอก สี่ สิบสองนะคะ ตัวนี้ปกติขาย พันแปดร้อย พันหกร้อย วรดาขอจัดโปรอีกนะคะ วันนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ เราอยากขายเอาเงินมาหมุนมาใช้จ่ายในครอบครัวเอามาหมุนมาใช้จ่ายหมุนเสื้อผ้าไปด้วยกันนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ผ้าของเราทุกจริงมีขายทุกผืนมีขายแท้แน่นอน อัดกาวเรียบร้อยนะคะ แล้วมีกระเป๋าเรียบร้อยสองด้านเลยนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ มาอีกตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็อกสี่สิบสองเช่นกันนะคะวรดาอ๋ออันนี้อกสี่สิบนะคะ สวยนะคะ ใส่สบายมีกระเป๋าเรียบร้อยก็จัดโปรให้เหมือนกันนะคะ จริงๆตัวนี้ไม่ได้นะคะวรดาจัดโปรให้ท่าน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ เราอยากขายเราอยากจัดโปรเพราะว่าเราอยากเอาเงินมาหมุนเวียนช่วยช่วยกันไปนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ทุกอย่างของเราถ้าพูดขึ้นราคาไหนเราก็ขายราคานั้นนะคะ ไม่ใช่ราคาต่อรองเนาะเป็นราคาที่เราลดแล้วนะคะ ต่อรองอีกไม่ได้นะคะ มีแม่ๆบางคนมาโทรหลังไมค์มาต่อรองก็ขอกราบขออภัยด้วยเราลดอีกไม่ได้ เพราะเราลดแล้วนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ตัวนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ เราจัดโปรให้ท่านแล้วนะคะ ตัวนี้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็สวยใส่สบายงามสวยดีค่ะ แล้วก็จัดโปรให้ท่านเหมือนกันนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ปกติตัวนี้ พันแปดร้อย พันหกร้อย ยืนอยู่ พันสองร้อย พันสามร้อย เราก็ให้ท่านนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท อันนี้อกสี่สิบใส่สบายใส่ง่ายนะคะ ก็แบ่งปันกันไปเลยนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ท่านใดสนใจทักมาเลย ท่านใดอยากได้มาเลยนะคะ ผ้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนนะคะ โอเค มาอีกตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นผืนใหญ่ผืนยาวนะคะ ตัวนี้เป็นเสื้อคอจีนนะคะ เสื้อคอจีนจกกระเป๋าได้นะคะ เพราะตัวนี้ใช้อกเท่าไหร่เนาะตัวนี้นะคะ อกสี่สิบสองนะคะ อกสี่สิบสองนะคะ มีอยู่สองตัวอกสี่สิบสองและสี่สิบสี่จริงๆตัวนี้ราคาขายไม่ได้นะคะ แต่วรดาก็อยากแบ่งปันท่านนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเช่นกัน คือจัดโปรลดลงมานะคะ จัดโปรให้ท่านนะคะ ให้ราคาพิเศษนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ผ้าของเรามีจริงพร้อมขาย ผ้าของเรามีแท้แน่นอนแบ่งปันท่านไปเลยนะคะ ผ้าใหม่ๆไม่มีการตกค้างเลยนะคะวรดาขายสินค้าไม่มีสินค้าตกค้างแน่นอนค่ะ เพราะสินค้าของวรดาซื้อทีละนิดละนิดทยอยซื้อแล้วก็ขายไปเรื่อยเราจะได้สินใหม่ สินค้าทอมาใหม่เรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็ให้ท่าน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ เซตนี้ลดโปรมากที่สุดเลยนะคะ มาตัวนี้เหมือนกันนะคะ เราก็มาจัดโปรเซตนี้นะคะ คือเราอยากขายเราอยากจัดโปรให้ท่านเนาะ บางอย่างเราก็เดือดร้อนเงินหรือเอาเงินมาหมุนช่วยกัน เราก็จัดโปร หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ผ้าของเราบางทีก็จัดเพื่อเอาเงินมาหมุนมาเวียนมาใช้กันนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท number สิบสอง หากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ทักมาเลยนะคะ เราลดลดไปเลยนะคะ อันไหนที่ตัดมาเราอยากหมุนเวียนเราก็ลดไปเลยนะคะ ไม่มีกำไรนะคะ แต่เราขายแบ่งปันท่านให้ท่านได้ใส่ราคาดีๆ และผ้าสวยๆนะคะ ตัวนี้ยังคงเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ อกสี่สิบเพราะเสาร์อาทิตย์นี้ไม่มีสักตัวเพิ่มเติมเลยนะคะ สินค้าไม่มีมาแต่เรายังยืนอยู่ราคาเดิม หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ อกสี่สิบใส่สบายตัวนี้ใส่ง่าย number สิบเอ็ดนะคะ สินค้าทุกอย่างเรามีกิ่งพร้อมขาย สินค้าทุกอย่างเราพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ วันนี้เราแบ่งปันจัดโปรให้ท่านนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทคือตัวนี้นะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทกระเป๋าสองด้านนะคะ กระเป๋าสองด้านสองข้างโอเคนะคะ แล้วมาตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นจิตรดาอกสี่สิบสองนะคะ สี่สิบซื้อสี่สิบสองจิตรดา อันนี้ไปอาบน้ำยาและซัก แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ วรดาเอาไปทำทุกอย่างสวยหรูแล้วนะคะ เป็นชุดตัวนี้นะคะ จริงๆชุดตัวนี้เอวนี่สามสิบสองนะคะ จริงๆชุดนี้ขาย สามพันห้าร้อย แต่ช่วงนี้วรดาก็มาจัดโปรนะคะ ตัวนี้ เพราะว่าแต่ผ้าตัวนี้ก็ยัง สองพัน กว่าแล้วนะคะ เรามาขายทั้งชุดนะคะ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ สองพันห้าร้อย บาท ท่านใดสนใจทักมานะคะ เป็นผ้าคามสกลนคร แต่อันนี้ ย้อมด้วยเปลือกไม้สวยงามหรูผ้าเนื้อดี สองพันห้าร้อย นะคะ ชุดนี้ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ เป็นชุดจิตรดา สองพันห้าร้อย บาทนะคะ แล้วชุดสีน้ำเงินที่วรดาอยู่ในหุ่นวันก่อนขายไปแล้วนะคะ ขายหน้าร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค สินค้าที่อยู่นี้ว่างนะคะ ที่ยกขึ้นมานะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านอยากได้สินค้าอะไรก็ทักทายกันเข้ามาเนาะ วันนี้เรามีทุกอย่าง วันนี้เรามีพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ ขอให้ท่านทักทายเข้ามาหาวรดาผ้าคามนะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตา ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์อุดหนุนวรดามาตลอดนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เมตตา ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์คอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์แล้วก็เข้ามาดูมาชมให้นะคะ ขอบคุณทุกท่านเจอกันคลิปหน้าค่ะ